รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเดียวในประเทศไทยที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวี เพราะนี่คือ Admission on Air ครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทาง เอ็ม คอท Family ช่อง สิบสี่ แห่งนี้ วันนี้พี่จีจี้ครับน้องๆ จะพาน้องๆ ไปทัวร์กันที่หลักสูตรวิทยาศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม แต่ก่อนที่จะไปพบกับพี่จีจี้นะครับ พี่ก้าวมีข่าวดีทางการศึกษามาฝากกัน ไปติดตามกันเลยในช่วง Ad ขับขยับข่าว น้องๆ คนไหนที่กำลังรอกิจกรรมสรุปเข้ม ตอนนี้นะครับมาถึงแล้วครับผมกับสรุปเข้ม สิบสาม ร้อยปีจามจุรี ร้อยความดีตามรอยพ่อ ซึ่งครั้งนี้นะครับน้องๆ ครั้งที่ สิบสาม แล้ว เราจะจัดกันในวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์ และอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ ที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ใครที่มีความฝันอยากจะแอดมิชชั่นให้ติดแล้วก็ห้ามพลาดกับกิจกรรมที่เข้มข้นขนาดนี้ เดี๋ยวเจอกันกับสรุปเข้ม สิบสาม นะครับส่วนเรื่องต่อมาครับน้องๆ ตอนนี้มีค่ายพยาบาลในฝันครั้งที่ เก้า คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปิดรับนะครับจำนวน หกสิบ คน ซึ่งครั้งนี้น้องๆ จะได้เข้าไปค้นหาตัวตนนะครับว่าคณะพยาบาลใช่คณะในฝันของน้องๆ หรือเปล่า มาตรวจสอบคุณสมบัติกันนะครับ ต้องกำลังศึกษาอยู่ชั้นม สี่ ถึงม ห้า นะครับน้องๆ อยู่แผนวิทย์คณิต และที่สำคัญต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะครับวันจัดกิจกรรมครับน้องๆ เขาจัดกันวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมปีหน้านะครับ ค่ายนี้เป็นค่ายแบบค้างคืนด้วย รับสมัครครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีนี้นะครับน้องๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บอร์น ทู บี เนิร์ส แคมป์ ครับผม นี่แหละก็คือ สอง เรื่องราวที่นำมาฝากนะครับ ทั้งเรื่องติวและเรื่องของการค้นหาตัวเองช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาค้นหาตัวเองกันต่อนะครับ เพราะว่าพี่จีจี้จะพาน้องๆไปพบกับทีนทัวร์ครับผม ทีนทัวร์ช่วงนี้นะครับ พี่ก้าวมอบหมายหน้าที่ให้พี่จีจี้แสนซนคนสวย พาน้องๆนะครับไปทัวร์กันที่หลักสูตรวิทยาศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนครับน้องๆ ต้องบอกว่างานนี้พี่จีจี้พาน้องๆไปตะลุยกันเองเลย ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆครับ ไปพบกับพี่จีจี้กันเลยในช่วงทีนทัวร์
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่จี้คนสวยคนเดิมคนเกือบจะผอมนะคะ กับช่วงของทีนทัวร์เปิดรั้วมหาวิทยาลัย ตอนนี้นะคะพี่จี้มาตามคำเรียกร้องของน้องๆ ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นคุณครูค่ะ เราเลยมาอยู่กันที่นี่ค่ะ คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ไกด์สุดสวยแล้วนั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ พี่แนนค่ะ
ถ้าพูดสาขานี้แล้วแสดงว่าต้องเป็นคุณครูสอนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคุณครูสอนวิทยาศาสตร์เลยค่ะ
โหทดลองนู่นนี่เต็มไปหมดระเบิดปุ้งปั้ง
เยอะมากค่ะปุ้งปังหน้าไปหมดแล้วค่ะ
โอ้ย รอทำไมคะดังนั้นเราไปหาข้างในดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ทัศน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
คือวิชานี้เนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะเป็นรายวิชาสำหรับนิสิตปีสี่นะคะของสาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา
ค่ะ
ซึ่งเป็นวิชาที่เราเตรียมความพร้อมให้กับนิสิตเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปสู่โรงเรียนจริงๆนะคะ วิชานี้เนี่ยเราก็จะเน้นให้นิสิตเนี่ยทำ micro teaching นะคะทุกอย่างเนี่ยจะมอบหมายให้นิสิตเขาดำเนินการเองทั้งหมดนะคะ
อืม
เราก็จะมีนิสิตท่านหนึ่งคนหนึ่งที่จะทำหน้าที่เป็น moderator นะคะทำการจัดการแนะนำคุณครูนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็สรุปความรู้ร่วมกันเพื่อนที่นั่งอยู่ในห้องเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นนักเรียน
อืม
แล้วก็พอหลังจากที่เพื่อนสอนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่เป็น commentator นะคะ
อ๋อ
ให้คำแนะนำติชมชื่นชมเพื่อนนะคะ แล้วก็สรุปความรู้ร่วมกันนะคะ
อีกชนิดหนึ่งคือ หญ้าอะไรเอ่ยอ่าเห็นไหมมันจะมีขนอยู่ตรงที่ลำต้นแล้วก็ส่วนที่เป็นนี่ใบอ่าวันนี้คุณครูจะมีอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมปฏิบัติงานกันนะมารับอุปกรณ์ได้เลย นี่เป็นว่านกาบหอยแครงนะครับ
ว่านกับหอยแครง
อ่าและตัวจานนี้
อ๋อมีตัวจานได้เลย
ครับ เอาจริงในกล้องจุลทรรศน์นะครับ
อืม
จากที่นักเรียนทำสไลด์สดเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะนำสไลด์สดที่เราทำมาดูผลกันว่าสิ่งที่เราทำมาเป็นยังไงกันบ้างอ่า
อ่า
นักเรียนหญิงจีจี้อันนี้ของจีจี้
ขอดูได้ไหมคะ อันนี้ใช่ไหม
อ่า เห็นอะไรไหมเอ่ย
โห เป็นตุ่มตุ่มตุ่มจุดจุดเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้เรียกว่าเมื่อกี้เนี่ยก็
เป็นไงบ้างคะพี่จี จี้
สนุกนะเหมือนแบบเราได้ลองทำจริงเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างพี่แนนว่ายังไงบ้างคะ
ก็คือวิชานั้นนะคะก็จะทำให้เราเห็นว่าก่อนที่เราจะไปเป็นครูวิทยาศาสตร์จริงๆเนี่ยเราต้องผ่านประสบการณ์ยังไงบ้างแล้วก็เราจะได้ทราบเนื้อหาที่มันแม่นยำค่ะ
อืมแล้วนอกจากการฝึกเป็นครูแล้วใช่มีอย่างอื่นอีกไหม
ใช่ค่ะ ฝึกสอนเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะพวกเรายังมีได้คิดนวัตกรรมเป็นสื่อการเรียนการสอนค่ะในรายวิชาต่างๆใช่
โหฟังดูแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะพี่แนนน้องๆคะอย่างที่บอกว่าเรามาทั้งที่เนี่ยเราก็ต้องทัวร์ให้สุดแต่ว่าวันนี้น่าเสียดายมากๆเพราะว่าเวลาของเราเนี่ยหมดลงแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าครั้งหน้าพี่แนนยังอยู่กับพี่จีจี้และเราจะไปทัวร์กันเกี่ยวกับการเป็นคุณครูสอนวิทยาศาสตร์เอาเป็นว่าอย่าลืมนะคะครั้งหน้าห้ามพลาดค่ะ
ใช่ค่ะนอกจาก ค่ะ
ขอบคุณพี่จีจี้มากเลยนะครับ น้องๆครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าแต่ละคณะเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้าง ต้องติดตามช่วงนี้ทีนทัวร์เปิดรั้วมหาวิทยาลัยครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าห้ามพลาดเลย ตอนนี้สรุปเข้ม สิบสาม ครับน้องๆ เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ สามารถไปลงทะเบียนได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ไม่เป็นไร จันทร์ถึงศุกร์เรากลับมาเจอกันครับ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณ เอ็ม คอท Family ช่อง สิบสี่ ที่นี่ที่เดียวนะครับผม กับรายการที่จะทำให้น้องๆ รู้ทันและก็เข้าถึงทุกระบบการศึกษาไทย ชมได้ทุกเพศทุกวัยกับ Admissions on Air วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ